มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ท็อปไทด์ แม่ปรางค์ทิพย์ถวายกฐินครั้งใหญ่ คู่แฝดฮีโร่ขวัญใจคนไทยพี่ท็อปบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์แล้วก็พี่ไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะ ฮีโร่ผู้ช่วยชีวิตที่พึ่งของคนทุกข์ยาก จิตอาสาที่อุทิศทั้งตัวแล้วก็หัวใจให้กับเพื่อนมนุษย์แล้วก็สัตว์น้อยใหญ่ ผู้ได้รับความช่วยเหลือทุกคนต่างยกย่องให้เขาเปรียบเสมือนเทวดาเดินดินค่ะ ล่าสุดได้มีผู้ใช้ Facebook ต่ายปริญญาได้โพสต์ภาพของพี่ท็อปแล้วก็พี่ไทด์นะคะ ได้ร่วมกันถวายกฐิน หลังจากออกพรรษาประจำปี 2563 ณ วัดบางแวกเขตภาษีเจริญ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 18 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมาค่ะ โดยมีคุณบิณฑ์และก็เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะ ท่านดร.รัตนา สมสกุลรุ่งเรืองประธานมูลนิธิร่วมกตัญญู พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูและทีมงานบริษัทกรุงสยามเครื่องดื่มคอมมานโด รวมเงินยอดกฐินในครั้งนี้ได้ทั้งสิ้นนะคะ 2 ล้านจุด75 บาท ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะผมสาธุ ทางนี้นะคะทีมงานมดข่าวพาเพลินเองขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ